สวัสดีครับ ท่านประชาชน นักสู้ของพระเจ้าแผ่นดินทุกท่านครับ ท่านประชาชนผู้รักชาติ รักแผ่นดิน รักพระเจ้าอยู่หัวที่สุด ผมภูมิใจอย่างยิ่งครับ ที่ได้มา ในวันนี้ ตั้งแต่เช้า ร่วมไปกับท่านประชาชน ไปปราบกบฏที่ทำเนียบ ตั้งแต่เช้ากบฏเลยแพ้ไปเลย ผมไปแล้วเห็น พลังจิตใจ ที่มุ่งมั่น ของท่านประชาชน ทุกรุ่นทุกวัย โดยเฉพาะเที่ยวนี้ มีคนรุ่นใหม่ประชาชนรุ่นใหม่ ที่องอาจกล้าหาญ เต็มหมดทั้งประเทศเลย โดยเฉพาะ ผมไปพร้อม กับพี่อิสระ แล้วก็อาจารย์ไตรรงค์ ก็ได้ไปที่ทำเนียบเป็นคณะแรก แบเรอร์คอนกรีตจิ๊บจิ๊บครับฝีมือพวกเรา ท่านประชาชนแห่ง มวลมหาประชาชนราชดำเนิน ผมขอเรียนว่า ในวันที่ 9 ธันวาคม คือวันนี้ มีความ แตกต่างเปรียบเทียบกับวันที่ 24 พฤศจิกา สองประการเป็นอย่างไรครับ ประการที่หนึ่ง จำนวนของพวกเรามากกว่าเก่าใช่ไหม อย่างที่สอง ของการมาร่วมกันในวันที่ 9 นั้น พวกเราเหล่ามวลมหาประชาชน เรา ไม่ได้มาแสดงเฉยๆเราไม่ได้มาแสดงตัวเฉยๆเหมือนวันที่ 24 พฤศจิกาแต่วันที่ 9 ธันวาเรามาโค่นรัฐบาลกบฏใช่ไหม เรามาไล่ระบอบทักษิณใช่ไหม เราเลยหัวซุกหัวซุน รีบยุบสภาไปก่อนถูกต้องไหม ดังนั้น ในวันที่ 9 ธันวาคม เป็นวันประวัติศาสตร์ ที่ประชาชน ใช้อำนาจ ของปวงชนชาวไทย ประกาศ ให้กึกก้องไปทั้งแผ่นดินไทย ให้กึกก้องไปทั้งโลกเลยใช่ไหมครับ ส่งเสียงแสดงพลังของผู้ชนะด้วย ส่งเสียงอีกที ยิ่งลักษณ์ฟังไว้ ยังไม่จบ เราต้องตามต่อใช่ไหม ระบอบทักษิณ โดยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ออกแบบมาให้ข้างนอกดูเหมือนแกะ เหมือนแกะตัวน้อยๆแต่ว่า ข้างใน เป็นสุนัขจิ้งจอกใช่ไหมครับ สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ ทุกอย่างทุกก้าว วางแผนเจ้าเล่ห์ทั้งสิ้นแต่ข้างนอกทำให้ ดูแล้ว มันไม่ใช่อย่างนั้น ท่านอย่าหลงกลท่านไม่เชื่อใช่ไหม ว่าเขาตั้งใจแก้ปัญหาเชื่อไม่เชื่อ ตอนนี้ ท่านต้องทราบอยู่อย่างหนึ่งครับ การต่อสู้ของท่าน ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น ทำให้ สถานะของ ทักษิณระบอบทักษิณ ซึ่งแข็งแกร่งเกรียงไกรไม่มีใครที่สามารถทำได้ที่จะไปแตะต้องเขาได้ แต่บัดนี้ ทักษิณระบอบทักษิณ เหมือนโดนหมัดของมวลมหาประชาชนเซถลาไปเลยใช่ไหม ใกล้จะถูกน็อกแล้วใช่ไหม แต่เขายังประคองตัวอยู่ หลบซ้ายหลบขวา เพื่อที่จะไปสู่การยุบสภาเพื่อที่จะไปสู่การเลือกตั้ง ที่เขาเป็นจุดแข็งของเขา ดังนั้น เราต้องตามซ้ำให้อยู่ใช่ไหม ซ้ำให้อยู่ใช่ไหม ถ้า เราเอาไม่อยู่ เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมา เราแย่แน่ๆดังนั้น เอาให้อยู่ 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 ผลของ วันประวัติศาสตร์วันที่9 ธันวา มีอยู่2ประการครับ ที่ชัดเจน ประการที่หนึ่ง โฆษก นายก รีบตาลีตาเหลือกออกมาบอกว่า ยิ่งลักษณ์ไปขอพระราชทาน ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมกลับคืนมาแล้ว โดยบอกว่า ขอไปตั้งแต่วันที่2 ธันวา ท่านประชาชน ต้องทราบครับนี่จิ้งจอกแท้ๆเพราะโกหกอีกแล้วครับ เพิ่งไปถอนเมื่อวานเองเพราะกลัวพวกเรา โกหกอีกแล้ว แต่ไม่ว่าไปถอนเมื่อวานความผิดของยิ่งลักษณ์ ของคณะรัฐมนตรี ก็ยังเป็นความผิดอยู่เดิม ความผิดนั้นสำเร็จไปแล้ว ก็คือความผิดในการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพครับโห่ให้ยิ่งลักษณ์ด้วยโห่ให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์โห่ให้คณะรัฐมนตรีโห่ให้ฟัง ผลของท่าน วันที่9วันประวัติศาสตร์ ทำให้ หัวซุกหัวซุน รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ทักษิณสั่ง ให้ยุบสภาเพื่อวิ่งไปหาจุดแข็งของเขา จุดแข็งของเขาคือการเลือกตั้ง แต่ท่านก็รู้ทันใช่ไหมโห่ให้ทักษิณอีกครั้งครับ โห่ให้ทักษิณอีกครั้ง ทักษิณคุยนักคุยหนา ว่าตัวเองนั้น เป็นสุดยอด ของคนที่ ชนะการเลือกตั้ง เพราะว่า โกงเอาโกงเอาโห่ให้ดังๆคนโกงเลือกตั้งทักษิณยิ่งลักษณ์เพื่อไทย ผมขอทวนให้ท่านประชาชนทราบว่า เมื่อ2 ปีกว่าที่ผ่านมา เพื่อไทยทักษิณยิ่งลักษณ์ ก็ไปชนะเลือกตั้งมา นั่นเป็นสาเหตุ ที่พวกท่านต้องเหนื่อยลำบากลำบนมากันเป็นล้านๆมาไล่อยู่อย่างนี้ แต่ถ้าปล่อยให้เขาไปเลือกตั้ง ชนะอีกครั้ง ก็ต้องมาไล่อีกครั้ง ท่านจะเอาหรือไม่เอา ถ้าไม่เอาต้องจบตั้งแต่ตอนนี้ ไม่ให้มันกลับร่างใหม่ ปีศาจเลือกตั้ง เราต้องไม่ให้ปีศาจกลับไปสู่ร่างเดิม ตอนนี้ออกจากร่างแล้วปีศาจพอยุบสภาไปแล้วเราต้องปราบปีศาจไม่ให้กลับเข้าร่างเดิมโหยครับ ดังนั้น ถ้าท่าน ต้องการไม่ให้ปีศาจเลือกตั้ง กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ท่านจะทำอย่างไร ข้อที่หนึ่ง เราต้องชุมนุมต่อไป แสดงพลังให้ราชการทุกส่วนเห็นพลังแห่งมวลมหาประชาชนต่อไปใช่ไหม เหนื่อยอีกไม่นานดีกว่าเหนื่อยซ้ำเหนื่อยซากเอามันให้อยู่ เพื่อถ้าท่านชุมนุมท่านเคลื่อนไหวอย่างทรงพลัง จะทำให้ทุกส่วนราชการ ปฏิเสธอำนาจของรัฐบาลรักษาการของยิ่งลักษณ์ ดังนั้นขอเสียง เป็นกำลังใจให้กับข้าราชการส่วนราชการทุกส่วน ให้ร่วมกันกับเราโค่นระบอบทักษิณส่งเสียงเลย ส่งเสียงพลังของท่านออกไปก็ได้ยิน ทุกส่วนทั้งองค์กรอิสระทั้งศาลร่วมกันโค่นทักษิณ ท่าน ปฏิเสธ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่มีอำนาจใช่ไหม ถ้าใช่ ส่งเสียงโห่ไล่อีกหนึ่งครั้ง ดังนั้นขอย้ำว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ เราจะชุมนุมต่อไป อย่าไปเข้าแผนมัน ปีศาจต้องการให้เราหยุดเราไม่หยุดไม่ให้คืนร่างไม่ให้กลับคืนเอาหอยกัน ท่านประชาชนครับ พวกเรา จะแน่วแน่ แก้ไขในสิ่งผิด พวกเราจะรักชาติ จนชีวิตเป็นผุยผง พวกเรา จะยอมตาย หมายให้เกียรติดำรง พวกเรา จะปิดทองล้างองค์พระปฏิมา อย่าลืมนะครับเพราะคนคนเดียว เพราะคนคนเดียวเท่านั้นที่ตอนนี้ไม่ใช่คนไทย สร้างความแตกแยก ให้กับประเทศ ทั้งในกรุงเทพ ในต่างจังหวัด โดยเฉพาะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้คนนั้นคือทักษิณใช่ไหม ท่านต้องจำไว้มันคือทักษิณ แล้วเพราะคนคนเดียว ทำให้คนดีๆที่เป็น คนไทยด้วยกันต้องท้อถอย ต้องน้อยใจ ต้อง ยอมรับอำนาจของ คนคนนั้น คนคนนั้น เป็นคนคนเดียวที่ทำให้เราต้องมาเหนื่อยยาก ต่อสู้อยู่ทุกวันนี้ เป็นจำนวนหลายหลายล้านคนไอ้คนคนนี้คือทักษิณใช่ไหม ดังนั้น ขอให้ท่านมวลมหาประชาชน จะต้องทำให้คนนี้ จบด้วยพลังของมวลมหาประชาชนในครั้งนี้ให้ได้ โห ให้มันได้ยิน ถึงต่างประเทศ โอ้ให้ยิ่งลักษณ์ได้ยิน ต้องออกไป ออกไป ออกไป ผมขอเรียนครับ ในวันที่5ที่ผ่านมา ผมขอย้ำอีกครั้งว่า ก็เพราะคนคนเดียวนี่ละ สร้างปัญหา จนกระทั่งท่านก็เห็นแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อัดอั้น พระราชหทัย เรื่องความแตกแยกของแผ่นดิน ก็เพราะคนคนนี้ยังมาแก้ตัวอีกว่าจงรักภักดีเชื่อไม่เชื่อ เชื่อไม่เชื่อ ดังนั้น ผมขอท่าน นักสู้ของพระเจ้าแผ่นดิน นักสู้ ที่ อยู่ที่นี่ ที่เป็นมวลมหาประชาชน ที่ มีจิตใจ ที่รักชาติรักแผ่นดิน และโดยเฉพาะ ท่าน จงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอถวายพระพรพระองค์ท่านขอพระองค์ทรงพระเจริญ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  ครับขอบคุณครับ